โอเคครับผมก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ คลิปนี้ก็มาอยู่กับผมอีกแล้วนะครับ ManueL นะครับ ซึ่งคลิปนี้นะครับผมได้มีโอกาสมา ทำคลิปเล่น Moren ให้เพื่อนๆดูกันนะครับ เห็นหลายคนขอมานะครับ อยากให้ผมเล่น Moren ให้ดูนะ ไม่ได้เห็นนานเลยนะครับ คลิปนี้ก็ได้มาเล่น Moren แล้วนะครับผม แล้ววันนี้ได้มากดกับสแกนนะครับ อันดับ1 COV เลยนะครับณปัจจุบันเลยนะครับผม ตึงจริงนะครับคนนี้ก็ไปติดตามดูได้ในช่อง TikTok นะครับ ตอนนี้ก็มีช่องอยู่นะ โอเคก็คลิปนี้นะครับ ผมจะมาเล่น Moren ฟาร์มป่านะครับ เล่นเป็นแนวทางให้เพื่อนๆดูกันนะครับว่า ฟาร์มป่าเนี่ยควรเดินเกมยังไงหาเงินยังไงนะครับ เพราะว่า Moren ต้นเกมเนี่ยมันเล่นยากมากนะครับ หาเงินแบบ ต้องขยันหาเงินเก่งๆนะครับ ถึงจะอยู่รอดในช่วงกลางเกมถึง late เนาะ ก็ เริ่มมานะครับจะมาฟาร์ม blue นะครับ โอเคก่อนที่จะรับชมผม เดินเกมนะครับ ฝากเพื่อนๆกดติดตามกดไลค์กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับผม ขอบคุณมากๆเลยนะครับสำหรับ 20,000 ผู้ติดตามนะครับ ขอบคุณจริงๆนะครับ โอเคก็ คลิปนี้นะครับก็จะอัพ patch แล้วนะ พรุ่งนี้ก็อัพ patch แล้วนะครับผมวันที่ 27 นะครับ เป็นคลิปสุดท้ายนะครับอำลา map เก่านะครับ แล้ว map ใหม่มาเนี่ยก็ต้องมาสอนเดินเกมอีกนะครับ คือ ในตำแหน่งป่านะครับ เปลี่ยนไปเยอะมากเลยนะครับ เปลี่ยนมากกว่าตำแหน่งอื่นนะครับ เพราะว่า ตำแหน่งป่าเนี่ย map มังกรเล็กเนี่ยมันจะไปอยู่มุมซ้ายสุดของ map หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ ผมเห็นอยู่นะ แต่ก็ไม่ค่อยได้ติดตามเท่าไหร่นะครับ แต่ patch ใหม่เนี่ย ป่าจะเงินสมดุลกับทีมเยอะขึ้นนะครับ คือถ้าไป tag lane เนี่ยก็จะได้ ตังยังไงอะได้น้อยกว่าปกติหรือเปล่า ผมไม่แน่ใจนะ แต่ผมว่า patch หน้าป่าก็จะ เล่นได้หลากหลายนะครับ เกมนี้โลไม่ได้มาเดินด้วยนะครับ เดินคนเดียวนะ จะสังเกตว่าผมจะไม่ค่อยทัน wave กลางนะครับ เพราะว่า ต้นเกมเนี่ยฟาร์มไม่ยังไงฟาร์มช้านะครับ โอเคก็ไปเล่นมังกรเล็กนะครับผมสำหรับ carry ป่านะครับ เลนไหน tag ได้ tag เลยนะครับ ตัวเราเนี่ยต้องใช้ของค่อนข้างเยอะเลยนะ โอเค ได้มังกรเล็กแล้วนะครับ โอเคก็มา tag กลางนะครับ เดี๋ยวเราจะไป เปิดมังกรเลยนะ นี่นะครับก็ให้เพื่อนๆมาช่วยตีนะครับ โอเค ตอนเกมเราก็ฟาร์มไปเรื่อยๆนะครับผม คือ Moren เนี่ยไม่ต้องรีบนะครับ ยิงใครไม่เข้าแล้วนะต้นเกมอ่ะ แต่ถ้าจังหวะไหนแบบเราคิดว่าเราช่วยทีมได้เราควรไปช่วยนะ นี่ผมเอาบูก่อนนะครับ โอเคไปช่วยเพื่อนก่อนนะ เฮ้ยใครทักมาใจเย็น โอเค ulti ไป แตกหนึ่ง สองโอเค ว่าง อ๋อคนนี้นะครับเป็น เดี๋ยวผมจะ spoil นะคลิปนี้ ก็คนที่ทักมาเมื่อกี้นะครับเป็นซิปเมส้มนะครับเดี๋ยว patch ใหม่เนี่ยจะพามาออกคลิปด้วยนะครับผม อยากเห็นกันใช่ไหมซิปเมส้มอ่ะ คือ ไม่ค่อยเห็นเลยนะครับถ้ากด rank เนี่ยแบบโอกาสเจอน้อยมากเลยนะเพราะส่วนมากเขาจะแบนกันนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาซิปเมส้มมาออกคลิปด้วยนะครับก็รอติดตามชมได้เลยนะครับ โอเคเพื่อนเวทละเราเข้าเวทแล้วกัน ก็ฝั่งนู้นเป็นซาต้าป่านะครับเฮ้ยได้อย่างนี้ได้ โอเค วิบโอ้โหหลับเลยวิบ เอลสูเม็ดส้มนะ โอเคได้นะแบทแมนตายสวย แต่ว่าผมกดโหมด COV อ่ะมีแต่เอลสูเก่งๆเลยนะ เก่งมากนะครับคือเอลสูเนี่ยถ้าเล่นเป็นนี่แบบ ตัวโกงระดับ SS เลยนะครับ ผมเล่นทอนชนเลนเนี่ยไม่เคยได้คีปเลยนะครับ จะกดผมแบบ ยังไงอะต้นเกมแบบไม่ให้ได้ออกมาเคลียร์ wave อะเนาะ เป็นตัวที่น่ากลัวตัวหนึ่งเลยนะครับแต่ถ้าเล่นไม่เป็นแล้วแบบซูมไม่โดนแบบตัวมันจะไร้ประโยชน์ทันทีเลยนะครับ มันก็มีข้อดีข้อเสียนะครับตัวนี้เล่นยากนะ เล่นเก่งนี่แบบแบกทีมได้เลยนะเอลซูเนี่ย โอ้โหเพื่อนอย่างเดือดเลย เกมนี้ก็ไม่ได้มากด rank นะครับคือเกมนี้มากด โหมดธรรมดาเนาะ เพราะผมไม่ได้เล่น rank นะครับหาห้องไม่เจอ จับห้าหาห้องไม่เจอก็เลยมา เล่นโหมดธรรมดานะครับอย่างนี้ได้ลูเมียโอเค ก็เป็นแนวทางให้เพื่อนๆดูนะครับว่า Moren เล่นประมาณนี้นะ เฮ้ยผมมี orb อยู่ได้นะได้นะ ตายตาต้าเรียบร้อย ต่อได้เนี่ยผมมีแข็ง มาดิ ยืนอ่ะยืนสู้อ่ะยืนสู้อ่ะ8 stack อ่ะโอเค นี่นะครับแล้วก็ Moren นะครับถ้ายิ่ง stack เยอะเท่าไหร่ยิ่งถึกยิ่งอึดขึ้นนะครับ การเก็บ stack เนี่ยก็เก็บได้จากการใช้ skill หนึ่งนะครับ skill หนึ่ง แบบกด1ครั้งก็จะได้1 stack นะครับครบ เก็บครบสูงสุดได้แค่8 stack นะครับ ก็เนี่ยกด skill หนึ่งนะครับ ไม่ กด skill หนึ่งเนี่ยคือการเพิ่ม stack นะครับแต่ถ้าเลี้ยง stack เนี่ยตีธรรมดาให้ stack มัน reload ได้นะครับ แบบ stack จะหมดเนี่ยก็กด skill หนึ่งได้นะประมาณนี้นะครับผม ส่วน ulti นะครับเราต้องใช้ combo คู่กับ skill 2นะครับแบบโยน ulti ไปแล้วก็ skill 2ผลักเข้าวงนะครับมันจะทำให้ศัตรูเนี่ยติด stun นะครับผม นี่ได้ดาบคีนะครับ บอกเลย ประมาณ 6 นาทีเนี่ยได้ดาบคีเนี่ยเป็นข้อดีนะครับ เกมนี้ก็แทบไม่ต้องทำอะไรเลยนะผมเนี่ย คือ ฟาร์มไปเรื่อยๆนะ คือเราเนี่ยหาเงินเก่งอยู่แล้วใช่ไหมแล้วแบบทีมเล่นดีด้วยแบบรวยเข้าไปใหญ่เลยนะ Moren ยิ่ง late ยิ่งโหดครับบอกเลย ถ้า ไม่รีบจบนะครับ โดน Moren ไล่ยิงแน่ นี่ นี่ โอเค โอ้ผมลาดเพื่อนแล้วเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้โหยิ ปาอันตีไม่โดน โอ้ยขอโทษนะสแกน อย่างฮาเลยเมื่อกี้ <laughs> ปาอันตีไม่โดนครับ คิดมากนะครับผม นึกว่ามันจะจุกไง เพื่อนตายเลยนะ ตอนนี้ก็อยู่ที่ 6 นาทีนะครับ 8 ตัวแล้วนะ โอเค เราไปเล่นต่อเลยดีกว่า ทีมพาเล่นบ่อยนะครับ เกมนี้ ซ้ายสตาร์ตายไปหนึ่ง ยิงยับอ่ะ บอกเลยยิงยับอ่ะ เฮ้ยซานิฟิกว่ะ นี่นะครับ Moren เกิดแล้วนะ ตอนนี้คือเอาไม่ลงแล้วนะครับ ฝั่งตรงข้ามเนี่ย ชิวๆ easy เลยนะ คล้ายๆแบบ Moren เนี่ย ถ้า8 stack เนี่ยเป็นแท้งได้เลยนะครับ จะแพ้พวกตัวแบบโป๊กไกลๆนะครับ อย่างเอลสูอย่างเงี้ย เฮ้ย แบทแมนมาจากไหนเนี่ย <laughs> อยู่ๆก็หลุดมานะครับ แบทแมน เฮ้ยสตาร์ยืนนิ่งทำไมอ่ะ <laughs> เรียบร้อย มาว่ะทุกคน เกมนี้ easy เกิน แต่ทีมเล่นดีนะครับ ทีมนี้เล่นดีมากนะครับ โบ๊ะเรียบร้อยไปหนึ่ง ลูเมีย ลูเมีย อ้าว ติดป้อมว่ะ โอเค เนี่ยเล่นมันมากนะครับ บอกเลยถ้า Moren late game นะครับ เอาไม่ลงอ่ะ เนี่ยดูดิ คือไม่ต้องออกพวกเดอะบีทดูดใหญ่อย่างนี้เลยนะ คือ มีแค่ธนูนะครับ ธนูดูดเลือดเนี่ยก็ดูดเลือดแรงแล้วนะ แทบไม่ต้องกลับบ้านอ่ะ ดูดิ คาบอเลยเนี่ย เป็นตัวที่หลายๆคนแบบปล่อยผ่านนะครับ ไม่ค่อยจับมาเล่นนะครับ แต่ตัวนี้บอกเลยนะครับว่าถ้าเล่นเป็นเนี่ย โคตรอันตรายนะครับ อันตรายจริงตัวนี้ เนี่ยใส่ได้ทุกตัว ถ้าเงินนำนะครับ แล้วแบบ มี8 stack อะ 1-5 ยังไหวเลยนะ โบะ มาดิโบะต่อเลย โอ้โห ผมว่าจะ3ทางหน่อยนะ ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับการเล่น Moren ฟาร์มป่านะครับ เดี๋ยว patch หน้าเนี่ยผมจะมาสอนอีกนะครับ patch นี้ก็แบบลงให้เพื่อนๆหายคิดถึงนะครับเพราะลุง Moren เนี่ยไม่ค่อยเอามาออกคลิปเลยนะ ประมาณนี้นะครับผมโอเค ตกเม็ดส้มแล้วนะครับผมเนี่ยก็อยู่ติดเม็ดเขียวอยู่นะครับคือไม่ค่อยได้จับเลยนะครับใน rank เนี่ยส่วนมากก็จะเล่นทอนนะครับทอนกับเอรันดอร์เนาะ โอเคครับก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝาก ทุกคนกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับผม คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับเจอกันแพทใหม่นะบ๊ายบาย